สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสองคนสิมาอัปเดตข่าวสารของน้องฮักแพงวรัญญาค่ะพี่น้องที่ไปอยู่ลำเพลินสาวน้อยลำเพลินอ่าวงสอง
ค่ะ แม่นค่ะ ใช่
ความสามารถของน้องกับสิ่งที่น้องโดนดราม่าทำไมมันต่างกันซะเหลือเกินค่ะ
อืม ทำไมมันสวนทางกันนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือล่าสุดนี้เนาะทางเฮียหน่อยได้อัพได้อัพคลิปน้องลงในช่วงวินาทีที่น้องนะคะพี่น้องคะกำลังล่ำเรื่องล่ำสอยอะนะเออในเรื่องที่ว่าอ่าบทนางเงือกอ่าในเรื่องพระอภัยมณีนั่นเอง
ค่ะ
แล้วทีนี้อ่ะแฟนคลับแต่ละคนพี่น้องคะเหมือนมันสวนทางกันอะไม่ยกไม่ย่อไม่ยองน้องว่าเออทำไมน้องถึงเสียงดีจังทำไมน้ำเสียงถึงต่างจากมาวันแรกทำไมน้องมีการพัฒนาการขึ้นได้ดีมากๆเลยทำนองนี้คือเยอะมากพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เออ
คือขอย้อนก่อนนะคะพี่น้องว่าสำหรับน้องฮักแพงนะคะบ่ว่าสิลำดีฟ้อนงามปานใดน้องคือโดนดราม่าตลอดแท้จากที่เราติดตามมา
ค่ะ ใช่ อืม
บ่ว่าสิเป็น เอ้ยเสียงก็ไม่เพราะ
อืม
ฟ้อนก็บ่งามจั่งซั้นจั่งซี้ตั้งแต่น้องมาอยู่จนมาฮอดซุมื้อนี้นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็ยังโดน
เออ ค่ะ ใช
แต่ทำไมความสามารถน้องมันไปไกลขนาดนี้จากที่เราฟังเพราะว่าเราก็บ่ได้ว่าเป็น
่ อืม
เอฟ ซี แบบโอ้โฮหูลับตับไหม้เราติดตาม
อืม
ติดตามทุกๆคนเท่ากัน พอเรามาฟัง่เราก็มีความคิดเห็นว่าความสามารถน้องนี่มันก็ไม่สมควรไปโดนดูถูก
ใช
หรือว่าบุลลีในเรื่องเสียงหน้าตา
อืม ใช่
แม่นบ่ล่ะ
แมนแมนเพราะว่าล่าสุดก็ได้ไปเห็นคลิปนี่แหละเนาะ
ค่ะ
พอได้ฟังรู้สึกว่าเออเสียงหนอมันกะม่วนระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ในการล่ำการแบบว่ายังไงล่ะสื่อสารออกมาให้เราได้แบบเห็นกันนะนะพี่น้อง
ม่วน แม่นค่ะ การลำเรื่องของน้อง น้องฮักแพงได้บทเป็นนางเงือกนะคะ
ค่ะ
ในลำเรื่องพระอภัยมณี
อืม
ในฤดูกาลแรกของหมอลำลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม ใช่เดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตคลิปเนาะเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องได้ฟังกันสำหรับใครยังไม่ได้เห็นหรือใครเห็นแล้วก็ดูได้อีกพี่น้องคะมวนมวนแห้ง
ค่ะ ม่วนอีหลี
เออแล้วก็ขออนุญาตคลิปจากเฮียหน่อยด้วยนะคะนี่เป็นคลิปนี้เลยขออนุญาตพี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่แหละก็เป็น
นี่แหละประมาณ
ประมาณนี้อยากฟังเต็มๆอ่าพี่น้อง
อ่าถ้าใครอยาก อ่ะเน็ตมาแล้วพี่น้องคะ
เน็ตมาแล้วว่าเน็ตสะดุดค่ะ
อ่าสวัสดีอีกแล้วนี่แหละถ้าใครอยากดูเต็มๆไปดูได้ที่คลิปเฮียหน่อยเลยเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ม่วนพี่น้องคะแค่ซ้อมยังเพราะขนาดนี้แล้ว ต้องไปดูในเวทีจริงๆ เวทีโชว์จริงๆว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ
แม่นค่ะพี่น้องในมื้อเปิดวงก็น่าจะมีการขึ้นโชว์ในบทของน้องฮักแพงนะคะ
อืม
เป็นลำสร้อยนะคะ
ค่ะ
บทนางเงือกในเรื่องพระอภัยมณี
อืม อืม
เกินเกินมาส่ำนี้แล้วก็ม่วนไปฟังเต็มๆที่ปานใดค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ก็ต้องแบบว่ารอชมที่ชุดเนาะในการใส่ชุดในการแต่งหน้าองค์ทรงเครื่อง และก็เสียงร้องหวานๆว่าสิเป็นแนวใดนั่นเองเออ
แม่นค่ะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้คำพ้อยน้องมีการออกมาเว้าคือกันว่า บทที่น้องจะได้รับในพระเรื่องพระอภัยมณีนี้ก็คือ
ค่ะ
ไม่คาดคิดมาก่อนไม่มีใครคาดคิด
อืม
คันว่านางเงือกนี่เป็นนางเอกเลยเดะ
แม่นก็เป็นตัวเด่นของเรื่องเลย
อ่าตัวเด่นๆเอาง่ายๆถ้าบอกว่าแบบนี้ถ้าถ้าน้องได้เป็นจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยเขาเขียนบอกว่าฮักแพงลำสร้อยบทนางเงือกในลำเรื่องนะคะคันมีผิดพลาดประการใดหรือเปลี่ยนแปลงก็ต้องขออภัยแต่ว่าเราก็อ่านตามที่เฮียหน่อยได้มีการเอามาโพสต์แต่บัดทีนี้น้องน่ะได้เป็นทั้งแดนเซอร์เฮ็ดหลายๆแนวน้องมีความสามารถมากมาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง
เออ ใช่
แล้วก็มาเปิดคอมเมนต์สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับว่าอย่างไรบ้าง แล้วเราได้ไปเห็นมาแล้วล่ะ ไปเจอมาแล้วล่ะรู้สึกว่าแต่ละคอมเมนต์คือไปทางเดียวกันหมดเลย
ค่ะ
ดีหมดเลย บอกว่าเออเด็กคนนี้ทำไมพัฒนาการดีขึ้น
ค่ะ
หนูเนี่ยมีการปรับปรุงฝึกฝนอยู่เสมอ เยอะแยะมากมายพี่น้องคะ ขออนุญาตอ่านให้ฟัง บางคนบอกว่าดีไม่ดีขึ้นอยู่กับบทผู้กำกับค่ะ แต่ว่าน้องคือทำออกมาได้ดีมากในการร้องในการฝึก
ค่ะ
เออ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเสียงดี ทุกคนเสียงดีค่ะ แต่เสียงมีมนต์สะกด แล้วก็มีเสน่ห์ของแบบของน้องในน้ำเสียงของน้อง
ค่ะ
อ่า สังวานได้ลำเป็นที่เหลือเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่แข่งใคร สร้างตัวตนเป็นของเราคนที่เราไม่ชอบก็น่าเลื่อนผ่าน อ่า สุดยอดมากลูก อายุตัวแค่นี้สุดยอดแล้ว ปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ เราได้เห็นกัน เออเนี่ย
ค่ะ
เก่งมากฮักเพลงเสียงดีมากเลย สุดยอดมากลูกสาว เยอะแยะมากมายพี่น้องคะแล้วคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ทุกวันนี้ก็ยัง ก็ยังมีคอมเมนต์อยู่มาเรื่อยๆ แฟนคลับก็คือออกมาคอมเมนต์
พากันมาคอมเมนต์ในเรื่องของน้ำเสียงของน้องนะคะสำหรับน้องฮักแพง
ค่ะ อืม
บ่ว่าน้องสิได้รับบทใดในลำเรื่องนี้ก็ถือว่าน้องทำทำเต็มที่แล้วเพราะความสามารถฮักแพงน่ะ
อืม
หลายอีหลีค่ะพี่น้องจากที่เราติดตามมาเนาะว่าสิเป็นการรำการฟ้อนร้องเพลง
ค่ะ อืม ค่ะ
เต้นน้องยังเต้นได้อะ
อืม
เออและสำหรับคนที่ดราม่าน้องน่ะที่เราขึ้นต้นคลิปมาน่ะคือบางคนน่ะน้องทำดีแทบใจขาดก็มีมาดราม่าเอ้ยเสียงแค่นี้กลับบ้านไปนอนเถอะ
แม่น อืม อืม
แล้วบางทีการแบบตอนที่น้องบอกว่าน้องได้เป็นแดนเซอร์ก็บอกว่าอ๋อเหมาะสมกับแดนเซอร์ที่สุดแล้วนู่นนั่นนี่
อืม เด็กแค่นี้ทำได้ขนาดนี้แล้วเราควรที่จะให้กำลังใจ ควรที่จะแบบว่า
ค่ะ
อ่า สนับสนุนดีกว่าไหมในเรื่องราวต่างๆเนาะ เนี่ยบางคนบอกว่า
ค่ะ
อุ๊ย เสียงอีหล่าคือเสียงพี่อุ๋งอิ๋งเลย บางคนก็ว่า
ค่ะ
เกือเยอะนะ ตั้งแต่เห็นมาว่า เออ ขนาดฟังแบบบ่ได้เห็นหน้าน้องอะ ก็ยังว่า เออ เสียงคล้ายๆอุ๋งอิ๋งจัง
ใช่ ใช่ค่ะมัน
อืม
มนต์สะกดเสียงแต่ละคนมันคล้ายๆกันแหละแล้วอายุไล่เลี่ยกันก็บอกเสียงเขาเอิ้นว่าคอจั่งซี้เสียงมันก็จะคล้ายๆกัน
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม
แต่ก็คือคนคอมเมนต์ไปในทางที่ดีค่ะ
ใช
ก็รอติด่ตาม เป็นจั่งใดไปติดตามเฟซของน้องฮักแพงจักหน่อยกันนะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าตอนนี้น้องมีการอัปเดตอิหยัง
อืม ค่ะ
ใน Facebook ฮักแพงวรัญญานะคะคันจำบ่ผิดนะคะอ่า
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่น้องคะ
น้องฮักแพงวรัญญา
อืม บางคนบอกว่า อ่า
ค่ะ
ทำไมน้องดีขึ้นตามลำดับเยอะจังเลยนะคะพี่น้อง
อืม ก็เขามาก็ต้องมีพัฒนาการแหละเนาะคันผู้ใดบ่มีพัฒนาการก็จะแบบอยู่อยู่ไปอยู่เหมือนเดิม
อืม
คนก็จะมาดราม่าอีกแหละว่าไม่มีพัฒนาการขึ้นมาเลย
อืม ใช่ ทำไมเธอไม่ ไม่ฝึกฝนอะไรทำนองนี้คือเยอะแยะมากมาย
อ่า ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเราก็ได้ไปเห็น Facebook ของน้องมาไปดูการอัปเดตของน้อง เพราะว่าช่วงนี้นะคะสำหรับ
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวของน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะขออภัยในช่วงแรกที่เอิ้นวรัญญานะคะ
ค่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
น้องแพงว่าฮักแพงวรัญญาพรอันนี้เป็นเฟซของน้องเองผู้ติดตาม สองจุดหก หมื่นผู้ติดตามนะคะ
อื
อันนี้คือของจริงของแท้
ม ค่ะ
มาสิพาไปอัปเดตค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้น้องได้มีการแชร์อ่าเมื่อวานก็ได้มีการไปหาหลวงปู่ศิลาก็ไปด้วยกันน้องก็ได้มีการแชร์แล้วก็ช่วงนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
ใช่
เป็นสาวน้อยอ่าวงสองน้องของทางบอสโจยมนินทร์ก็ได้มีการซ้อมลำเออ
แม่นค่ะ
พี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้พบพ้อกับลำเพลินน้องใหม่
อืม
มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ น่าจะเปิดวงสามสิบเอ็ด
ใช
สิง่หาที่จะถึงนี้ไหม
ก็เลยเร่งใช่ไหมล่ะ เร่งในการฝึกฝนในการร้องในการแบบ
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยแดนเซอร์ต้องพร้อมนะ นักร้องนักแสดงอะไรก็แบบเอ่อให้เพียบพร้อมอืม
ใช อ่าแล้วก็เห็นทางน้องแชร์อีกนะคะอันนี้เป็นแชร์โพสต์ที่
ค่ะ
มีทางเพจข่าวข่าวลูกทุ่งได้มีการมาบอกว่าบอสโจนี่มีการคุมสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
ซ้อมร้องลำแดนเซอร์ปีกคนลุกอลังการ
เออ
โอ้ยหมอลำปีแรกลำเพลินน้องใหม่ผลงานจักเป็นจังใดแน่บูคุณมาสี่ถาไปเบิงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เปิดฤดูกาลก็คือเนี่ยแหละรอไปให้กำลังใจน้องฮักแพงแล้วก็
อืม ค่ะ คิดว่าไม่ธรรมดา
อ่าไม่ธรรมดาเพราะว่าลุคของน้องนะคะอ๋อก็คือไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับ
ไม่ธรรมดา โอ้โฮพี่น้องคะ เลิศปังมากเออ
ลุคของน้องฮักแพง นี่แหละน้องสามารถแบบอยู่เหนือดราม่ามาโดยตลอดสำหรับน้องฮัก่แพงยังไงแล้วก็อ่า
ใช แล้วทุกวันนี้เนาะ ก็คือสยบแล้ว คือมันสวนทางกัน
สะ
แล้วแฟนคลับก็เหมือนกับเปิด บางคนที่อคติเนาะ ก็บางครั้งบางคนอาจจะเปิดใจก็ได้ในเรื่องราวที่อาจจะแบบ
ค่ะ
เออแต่สมัยสมัยตะกี้บ่มักบ่มักเออ
อ่าไม่ชอบน้องบ่มักน้องเห็นความสามารถ
ซุมื้อนี้ก็อาจสิ
อ่า
เปิดใจแล้วก็เป็นได้นะคะพี่น้องนี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวคราวเรื่องราวที่โอ้โห จากหน้ามือเป็นแบบจากหน้ามือเป็นหน้ามือนั่นแหละพี่น้องเออ
ของน้องฮักแพง
แล้วทุกวันนี้คือแบบเออ ถือว่าน้องคือสามารถที่จะข้ามขั้นในวงการในเรื่องราวดราม่ามาได้โดยสมบูรณ์
อ่า
ก็ต้องรอชมต่อไปค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิ้นเดือนนี้เนาะเปิดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ